หญิงเธอจะให้ฉันถ่ายอะไร
จ๊ะ วันนี้แจสอนให้แม่ผัวฉันเต้นเพราะว่าแม่ผัวฉันน่ะเป็นคนที่เก่งมากทำกับข้าวเก่งอะไรเก่งเก่งหมดเลยนะ
<laughs> แม่ผัวเหรอ
ก็ต้อง ใช่แม่ผัว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องสอนให้เขาเต้นเก่งด้วย
<laughs> แล้วเธอคิดว่าเขาจะเต้นเป็นไหม
ได้เอามามา
อ่ะไป
มายาท่ามา
อ่ะอ่ะไป
เบิ้ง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 
<laughs> เอาโอ้ยเต้นได้บ่เนาะบัดนี้
ตามเพลงนะจ๊ะ
อืม อ่ะ <laughs> เธอก็เอาท่าง่ายๆเลยสิ เออ อ่ะ อ่ะ เอาท่าดีๆ ท่าที่ เอาท่าที่แม่แม่เต้นได้ดิ <laughs>
ตามเพลงนะ
เออ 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 โอ้ โอ้ยเฮ็ดหยังนะอืม แม่ผัวลูกสะใภ้เฮ็ดอิหยังกันน้อเนาะ อืมดูนะ เออ พุ่น <laughs> เออ เอาท่าอื่นด้วย <laughs> พอเถอะพอเถอะโอ้โห ไม่ได้เรื่องจริงๆ <chuckles>